สำหรับกิจกรรม Policy Forum ซึ่งไทย PBS และภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนจัดขึ้นนั้น จะให้น้ำหนักความสำคัญในการเตรียมความพร้อมชุมชนในการรับมือภัยพิบัติ โดยความร่วมมือกับส่วนราชการและหลายภาคส่วน รวมถึงจะพัฒนาไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อให้ชุมชนเสี่ยงภัยมีความพร้อมและก็มีความสามารถในการรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้ได้จริงครับ เครือข่ายจัดการภัยพิบัติในหลายจังหวัดภาคใต้พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัติอาทิสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติตัวแทนจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพารวมถึงสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรม Policy Forum เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงฤดูมรสุมที่กำลังจะมาถึง ผู้ประสานงานเครือข่ายจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราชประเมินว่าจากสถานการณ์ภัยพิบัติทั่วโลกรวมถึงภัยพิบัติรุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคเหนือจึงมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงปลายปีนี้ภาคใต้อาจต้องเผชิญภัยพิบัติรุนแรงอีกครั้งโดยภาคใต้มีชุมชนเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยเฉพาะภาวะน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มอยู่ราว 1,000 ชุมชน ในจำนวนนี้หากมีภาวะฝนตกหนักเกิน 200 มิลลิเมตรมีชุมชนซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับภัยพิบัติรุนแรงอยู่มากกว่า 600 ชุมชนจึงเป็นภารกิจที่เครือข่ายหลายภาคส่วนและหน่วยงานภาครัฐจะต้องเร่งเข้าไปเตรียมความพร้อมให้กับชุมชนเหล่านี้ให้มีความสามารถในการรับมือภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงครับ
ภัยพิบัติครั้งถ้ามันจะเกิดแล้วมันเกิดรุนแรงกว่านี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะไปป้องกันและหลีกเลี่ยงได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเราทำอย่างไรที่เตรียมความพร้อมไม่สามารถอยู่กับภัยให้ได้แล้วก็ เราจะต้อง ให้เสียหายน้อยที่สุด เพราะนั้นถ้าเราอยู่กับภัยได้เราเข้าใจ แล้วก็เรา ปรับตัวเองให้ได้ให้เสียหายน้อยที่สุดนั่นก็คือวิธีการที่อยู่รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติครับ
สภาพคลองลายพันในพื้นที่ตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงพังทลายได้รับความเสียหายอย่างหนักในหลายจุดแม้จะยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้ถนนริมคลองถูกกัดเซาะจนต้องมีการติดตั้งป้ายเตือนให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรทั้งที่ลำคลองสายนี้กรมชลประทานใช้งบประมาณเกือบ50 ล้านบาทเพื่อขุดขยายแล้วเสร็จไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ โดยปราชญ์ชุมชนจังหวัดพัทลุงตั้งข้อสังเกตว่าการขุดลอกและขุดขยายคลองลายพันธุ์โดยเอาต้นไม้สองฝั่งคลองออกไปจนหมดทำให้ไม่มีต้นไม้ไว้คอยชะลอความเร็วของกระแสน้ำรวมถึงสภาพลำคลองที่กว้างและลึกกว่าเดิมจะทำให้น้ำไหลแรงขึ้นและทิศทางน้ำเปลี่ยนจึงมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการเลื่อนไหลของทรายในพื้นที่ต้นน้ำริมเทือกเขาบรรทัดจนนำไปสู่ปัญหาการเกิดดินโคลนถล่มในพื้นที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงได้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชุมชนสองฝั่งคลองเป็นอย่างมากครับ
เชื่อว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ย พังไอ้ตัวแน่นอนเลย คือมันตั้งแต่คลองลายพันธุ์ขึ้นไป จากคลองลายพันธุ์ก็จะเป็นคลองลายขาว แล้วจากคลองลายขาวตรงเนี้ยถ้าคลองลายขาวมันสไลด์ลงมาในคลองลายพันธุ์ ไอ้บนควนนกเต้นควนสวรรค์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้แหละมันจะสไลด์ตามลงมาได้ อันนี้น่าห่วงมาก ปี2 ปีที่แล้วก็เคยเกิดขึ้นแล้วที่คลองทรายขาว
ในขณะที่ประธานคณะทำงานแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งสภาเกษตรจังหวัดพัทลุงระบุว่าจากการสำรวจลำรางและแหล่งน้ำที่มีการก่อสร้างของหน่วยงานภาครัฐหลายแห่งในจังหวัดพัทลุงพบว่าหลายแห่งขาดการบำรุงรักษาจนเกิดการทื่นเขินถูกทดแทนด้วยวัชพืชและดินโคลนจึงไม่มีศักยภาพในการรองรับน้ำรวมถึงช่วยระบายน้ำลงสู่ทะเลจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจบำรุงรักษาก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภาวะน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นครับ
ปัจจุบันนี้จะมีตะกอนดินอยู่ น้ำไม่มีเลยน้ำไม่ใช่ไม่มีมีน้อยมาก ส่วนที่เป็นดินจะมากกว่าเพราะว่าการ กัดเซาะจากธรรมชาติจากแหล่งน้ำ แล้วพาดินตะกอนทรายลงมาในอ่างน้ำ ทำให้การเก็บกักน้ำไม่ดีและนั่นคือ เป็นปัญหาของระบบการกักเก็บน้ำที่ไม่ถึง 100% แล้วเหลือประมาณ 30% ในการกักเก็บน้ำได้
ทางนี้มีข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรช่วยอารีผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีในฐานะประธานเครือข่ายเฝ้าระวังภัยพิบัติลุ่มน้ำปัตตานีระบุว่าสำหรับปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยในแต่ละปีของภาคใต้จะมีราว 1,700 มิลลิเมตรซึ่งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาฝนได้ตกไปเพียง 800 มิลลิเมตรยังเหลือราว 900 มิลลิเมตรจึงมีความเป็นไปได้ว่าฝนจะมาตกหนักในช่วง 2-3 เดือนในหน้าฝนซึ่งจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงได้ในภาคใต้หลายภาคส่วนจึงต้องเร่งเตรียมความพร้อม สำหรับกิจกรรม Policy Forum ซึ่งไทยพีบีเอสร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนจัดขึ้นนั้นจะให้น้ำหนักทั้งในส่วนการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแผนรับมือภัยพิบัติท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกรวมถึงข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาความเข้มแข็งให้กับชุมชนมีความพร้อมในการจัดการภัยพิบัติได้จริงซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาตัวแทนในแต่ละเครือข่ายได้มีการแลกเปลี่ยนสภาพปัญหาของแต่ละชุมชนรวมถึงความพร้อมด้านกำลังคนและเครื่องมือส่วนในช่วงบ่ายก็จะมีการพัฒนาเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้มีการประเมินตรงกันจากนักวิชาการและเครือข่ายจัดการภัยพิบัติในภาคใต้ว่าในฤดูฝนของภาคใต้ในปีนี้มีโอกาสมีความเสี่ยงสูงที่ภาคใต้จะเผชิญภัยพิบัติรุนแรงซึ่งในเวที Policy Forum ซึ่งจัดขึ้นในครั้งนี้จึงมุ่งหวังว่าการจัดนี้จะนำไปสู่การพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเสี่ยงในภาคใต้โดยเฉพาะชุมชนเสี่ยงภัยสูงประมาณ 600 ชุมชนจะต้องมีความพร้อมรับมือภัยพิบัติได้จริงครับ